สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
เพื่อนรีแอค
เรามากับคอนเทนต์ของ Box Music มินิซีรีส์6บทเพลง 6 มินิซีรีส์
หกศิลปินนะ
ซึ่ง 6 คู่นักแสดงมินิซีรีส์เนี่ยมันคือเป็นเซตของแบบ Close Friend โคตรแฟนซีรีส์เรื่องแรกที่เพิ่งปล่อยออกมาจากเพลงช่วยทำว่ายังรักของ
<laughs> มาร์คทัชพล
ชพลคือช่วยทำว่ายังรักแสดงนำโดยโอห์มฟลุ้คคู่ขวัญจาก Until We Meet Again หรือด้ายแดงที่ทำเราน้ำตาแตกถล่มทลายลงมาแล้วแต่ว่าเบสยังไม่ได้ดู
อืมยังไม่ได้ดู
ไม่ค้านสายตาในการแสดงของน้องฟลุ้คจริงๆบทดราม่าขอให้บอกฟลุ้คก็คือแบบฟลุ้คเอ้ยเล่นเรื่องไหนหนูไม่เศร้าบ้างลูกเอ้ยเหมือนแบบอีกเรื่อง
อืม ไหนเรื่องนี้จะเศร้าหรือเปล่า
ก็รอดูเรื่องนี้นะคะมึงดูชื่อเรื่องก่อน
แต่ดูจากชื่อ
ช่วยทำว่ายังรักอ่ะ ข้างๆฉันไม่มีทิชชู่นะตอนเนี้ยมีแต่ป๊อปคอร์น
อืม มีเป็นกล่อง
ทิชชู่
ขนมละกัน
ซีรีส์ทั้งหมดอ่ะมัน on air วันพฤหัสนะทุกคนทุกวันพฤหัส 2 ทุ่มตรงผ่านทาง Viu เท่านั้นเพราะฉะนั้นก็ไปไหมล่ะ
วิว
ตื่นเต้น ดีไหม
อืม
เจ็บ
ชื่อเรื่องแบบ
You can also add the ordinal number of the year of the anniversary. For example, on the day of the 1 year anniversary, you can say,
เรียนภาษาอังกฤษ
"Happy first anniversary.
ครับ
Happy
ครับพี่
first anniversary."
โอ้ ยินดีมากเลยครับ โอ้ ขอบคุณมากนะครับพี่โจ งานนี้ผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยครับ สบายมากเลยพี่ โอ้โหผมให้เวลาพี่เต็มที่เลยจะดึกแค่ไหนผมเต็มที่เลยครับ
เสียงดังไปปะ
งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันนะพี่นะ ครับครับขอบคุณ
หึ
เสียงดังไปปะ
มากครับพี่
ดังอยู่นะดัง
ข่าวดีเหรอ
ใช่
ก็คือเขาเป็นแฟนกันอยู่แล้วถูกปะ
คือ พี่โจโทรบอกพี่ว่า
น่าจะใช่
เขาจะให้พี่เป็น produce เพลงให้กับมาร์ค
มาร์ค
ก็คือมาร์กนี้แหละ
มาร์คนักร้องใหม่คนนั้นนะ
คนนั้นแหละ
อืม
อุ้ยเขาใส่แหวนนะมึง
อืมก็ต้องแฟนแล้วล่ะ
แต่งไว้แหละกูว่า
อืม
อุ้ยทำไม
ไอเดียคอนเซ็ปต์ที่ผมจะมาเสนอทุกคนในที่ประชุมในวันนี้นะครับก็จะเป็น mood ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมเพลงของผมก็เลยจะเป็นแนว easy listening ที่สามารถที่จะฟังได้กับทุกเพศทุกวัย ซึ่งศิลปินของเราเนี่ยก็คือคุณมาร์คทัชพลเขาก็เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายนะครับผมแล้วก็จะเป็นเพลงที่มี mood แห่งความเศร้า ผสมผสานกันไป เรานำมาผสมกับดนตรีสมัยใหม่และก็สมัย
ทำไมฉันขำที่โอมวะ
90 นิดๆเข้าไปด้วย
มาร์กว่าไงคะ อ้าว มาร์คไปไหนคะ
มาร์คหาย
คุณมาร์คไปไหนล่ะครับ
มาพอดีเลยค่ะ
ทุกคนเรียกผมอะครับ
ก็คือศิลปินร่วมแสดงด้วยถูกไหม
แล้ว
อืม
นี่ใครอะครับ
ฉัน คาดหวังนะ
อืม
นี่คุณเพียสนะคะ เป็นโปรดิวเซอร์เพลงใหม่ของเราค่ะ
โอเคเราเพิ่งได้รู้ชื่อของพี่โอมชื่อเพียส
จะไหวอะครับเนี่ย
เฮีย
ไอ้จริงๆงานยากๆเนี่ย ผมไม่เคยกลัวหรอกนะครับ แต่ว่า ผมกลัวงานที่มันไม่มีคุณภาพมากกว่านะครับ
เก่งเลยนะครับเนี่ย
ครับ
ลุยเลยนะครับ
มาแค่นี้เหรอ
เรามาเริ่มกันดีกว่าคุณมาร์ค ผมจะขอลองเทียบคีย์กับคุณหน่อยนะว่า คีย์คุณกับผมเนี่ยประมาณไหน ถ้าเป็น
ก็คือน้องเขาไม่จอยอะไรวะ แบบเขายังไม่แบบไว้ใจในฝีมือปะ
เป็นไปได้
ออกไปเอากีตาร์ คานแงเอากีตาร์มาเกา
เทียบคีย์เองว่างั้น
เมื่อกี้คีย์อะไรนะ
ผมมองไว้เป็นไม่ E ก็ G แต่เรามา
ก็คือแต่งสดเหรอ
อาจจะเป็นเพลงนี้แหละ ฉันเดา
ไม่ใช่ใช่แหละแต่หมายถึงแบบในสถานการณ์ในเรื่องอะ ก็คือแค่บอกคีย์แล้วเขาก็แบบแต่ง
คุณลองเล่นคอร์ดเมื่อกี้ใหม่อีกทีหนึ่ง
ขึ้นมาเลยเหรอ
เมื่อกี้นะ
ใช่
เป็นไปได้
ช่วยทำเหมือนยังรักกันได้ไหม
เฮ้ยดีนะผมชอบมากเลยอะ ดีนะ
ไหนคุณลองสิครับ
มาคำเดียวก่อนเลยเหรอมาประโยคเดียวก่อนเลยเหรอ
อาจจะเป็น
ช่วยทำเหมือนยังรักกัน
อื ม
แล้วเนี่ยฟังเพลงมาร์กอยู่แล้วคือแบบ
ชิบหายแน่ความชิบหายทางแบบครอบครัวครอบครัวแตกอีดอกไม่รับโทรศัพท์ เฮ้ยฟูกลูก ใส่เชิ้ตนอน มึงกลับห้องมาเนี่ย อุ้ยรอที่โซฟาเบส
เงี้
ไอตัวเล็ก น้องตัวแค่เนี้ยมึงยูนคือพี่โอมคือแบบนี้น้องตัวแค่นี้ เพียดเพียดคุณเพียด
แต่ยังไม่รู้ชื่อน้องเลยนะ
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะตัวเล็ก เอ็นดูอ่ะ
หายไปไหนมา
พอดี เมื่อคืนพี่เผลอหลับอะ เลยนอนที่สตูเลย
ทำงานหนักเกินไปหรือเปล่า
เอาแล้ว
ไม่หรอก วันนี้เรามีเรียนไม่ใช่เหรอฮะตื่นได้แล้วปะ
มันจะเหนื่อยเกินไปหรือเปล่า
เร็ว
ช่วยทำเหมือนยังรักกันได้ไหม
นะ
ไม่อยากลุกไปไหนเลยอะ
อ๋อ โอ้ยไอตาเล็กดูสิ ดูไอเจ้าตาเล็ก
อืม
เฮ้ย เดี๋ยวพี่ต้องรีบไปอาบน้ำไปทำงานต่อ ไป
ยังต้องไปอีกเหรอ เมื่อคืนก็อยู่มาทั้งคืนแล้วนี่
จริงๆมันก็ได้แล้วล่ะ แต่พี่ว่ามันยังไม่ดีอ่ะ ก็เลยจะเคลียร์วันนี้ให้เสร็จ ไปเราอะงอแง ลุกไปเรียนได้แล้วปะ เร็ว
ดูดิตัวแค่เนี้ยเบส
อืม น้องน้อย
อืม
มาครับคุณมาร์คลุยครับลุย
ขุนมาก
ดีไหมครับ
สนิทกันเฉย
โอเค
จากตอนแรกแบบยังงงๆอยู่เลย
โอเคผมฟังครับ
อืม จูนกันติดละ
อย่านะ
ได้
อย่าบอกนะว่า
กูตีนะ
อย่าบอก
โอเค
นะว่า
กูไม่รู้ตีอะไรเหมือนกันตีคอร์ดแบบ
โทษที พอดี
เอาละไต้ฝุ่นน้องชื่อไต้ฝุ่น
ชื่อไต้ฝุ่นนะ
แล้วจะไปไหนอะ
เอาละ
แล้วไปกับใคร เพิ่งมาบอกเนี่ยนะ
โอเคงั้นก็อย่ามาว่าแล้วกันนะพี่เป็นห่วง
เขาแซวว่ะเขาแซวว่ะ
โอเค
โอ้ยไต้ฝุ่นไปร้านเหล้านะคุณเพียร
แฟนเหรอ เฮ้ย น้องชาย
ไอ
ฉายพ่อ
ปล่อยน้องเถอะ
อื ม
ก็ปล่อยอยู่
ปล่อยอยู
ผมก็ไม่อะไร
่
ชิวๆอยู่แล้ว
น้องชา
มาลุย
ย
แซวกบ
เอานะครับ
เบสเบสอ๋อน้องที่คณะ
หรอ อืม อืม แล้วไปสิ
เหนืออื่นยังไม่มาเลยนะกูลุ้นแล้วนะ
ช่วยทำเหมือนยังรักกันได้ไหม ไม่ต้องการให้เธอปล่อยมือฉันไป แม้ข้างใน
ฉันว่าเพลงไม่เศร้าแล้วแหละ
ฉันรู้ดีว่าเธอไม่รัก
เฮ้ยเรื่องไม่ใช่เพลง
เก็บคำร่ำลาของเธอเอาไว้ ยังไม่พร้อมได้ยินคำนั้นเท่าไหร่
ยังเลยยังไม่ทันได้รู้เลยเนี่ย
ไม่พร้อมจะไป
ไอซีนแบบเนี้ยอย่าเอามาไอซีนแบบเนี้ยอย่ามา
สุดท้า
ลุกกุ๊กกิ๊กกัน
ย
อยู่ห้องแล้วปะ
กลับมาแล้วครับ
กลับเช้าเหรอ
อืม
แต่ว่าไม่ดื่มไง
ก็ดื่มนิดหน่อยเอง
นิดหน่อยนะนี่กลับมายันเช้าเนี่ยนะ
โกรธเขาเหรอ
เขาก็โกรธเหมือนกันที่วันนั้นเธอทำงานกลับมาเช้าอ่ะ
แต่ทำงานกับเช้ากับเที่ยวกับเช้ามันไม่เหมือนกันนะมึง
เปล่า พี่แค่เป็นห่วง
เป็นห่วงได้ดุมากพ่อ
มีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
มีอะไร
ก็เดี๋ยวนี้พี่เพียรทำแต่งาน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  ไม่เห็นสนใจเขาบ้างเลย ถ้ารู้ว่าย้ายมาอยู่ด้วยกันแบบนี้แล้วต้องเหงาแบบนี้เนี่ย รู้งี้ไม่ย้ายมาก็ดี
เอาแล้วจุดประเด็นแล้วเนี่ย
พอเราโตขึ้นเนี่ย
อืม
เราทำงานแล้วเราเข้าใจเองอะไร
โอ้ยอะทำอย่างนี้สิ
ไม่อะ ไม่เข้าใจ แต่เขาก็จะไม่มีวันทำแบบนั้นด้วย เขาจะไม่มาทำงานจนลืมแฟนแล้วปล่อยให้แฟนต้องมานั่งรอแบบนี้หรอก
แล้วแต่แล้วกัน
คุยกันเถอะเราอย่าแล้วแต่กันเลย
ขอโทษ
ไอ้ลูกไอ้ตาน้อย มินิซีรีส์จริงอะ ทะเลาะเร็วหายโกรธเร็ว
รวบจบ ครบในตอนเดียว
วันหลังเนี่ย อย่าทำแบบนี้อีกนะ พี่เป็นห่วง
อายุ อายุเบะปากด้วย
อ้อนเนี่ย
แต่ทำไมต้องแนะนำกับคนอื่นว่าน้องชายด้วยอ่ะ
เออ
กลิ่นละมุดหึงเลยอาบน้ำเลย
มึงเขาเป็นคนแบบอายุเท่าไหร่อ่ะ
ใช้คำว่ากินละมุดถูกไหม
เออ
เหมือนอ่านนิยายอยู่เลยอ่ะ
ไอ้ลุงเหมือนไอ้ลุงแก่เลยอะตอนนี้ ตาลุง
ช่วยทำเหมือนยังรักกันได้ไหม
ลุงลง
ไม่ต้องการให้เธอปล่อยมือฉันไป แม้ข้างใน ฉันรู้ดีว่าเธอไม่รักเก็บคำร่ำลาของเธอเอาไว้
เพลง
ยังไม่พร้อมได้ยินคำนั้นเท่าไหร่ไม่พร้อมจะไป
เตรียมร้องไห้แล้วเนี่ย
อยากรั้งเธอเอาไว้
ไม่หรอก
ครั้งสุดท้าย
โอเค ดีเลยครับผมว่าดีขึ้น
เฮ้ยเอาจริงๆคุณก็เก่งนี่หว่า เก่งนะเนี่ย
เอา
อืม
เชี่ยมึงกูคิดถึงแล้วสุดใจนายฉุกเฉินน่ะ
เอาล่ะ
ใช่ไหม
First anniversary ถูกไหม
3 ปีแล้วนะ
ไอ้เชี่ยเหมือนกันเลยเบสที่มีคนผิดนัดอ่ะ
อืม ทันตะวัน
เราไม่รู้ว่าเธอติดคนไข้อยู่อ่ะ
Third year anniversary
เชี่ยไม่มาอ๋อเบสมึงรู้ได้ไงว่าน้ำตาจะมาเบส
ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง
มึงดูเพลงด้วย
ว่าทำไมถึงต้อง ให้ช่วยทำเหมือนยังรักกันด้วยอะ
เขาไม่อยากอยู่ด้วยกันแต่ไม่รักกันแล้วเหรอ
แล้วในความเป็นจริงนี่คือ เขาไม่ได้รักกันแล้วเหรอ
ผมว่า ประโยคนี้มันเข้ามาในหัวผมนะ คนที่ พูดประโยคนี้ ขอร้องว่า ช่วยทำเหมือนยังรักกันได้ไหม เขาก็ยังรู้สึกรักนั่นแหละ แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่ง
ไม่เห็นสนใจเขาบ้างเลย
ก็รัก แต่อาจจะรู้สึก ทำอะไรไม่เหมือนเดิม หรือเปลี่ยนไป
หมายถึงตัวใครอ่ะ
ตัวเขาเองปะ
ก็คือ
ที่เขาเปลี่ยนไป
ไต้ฝุ่นเป็นคนพูดถูกปะ
ก็คือไต้ฝุ่นพูดช่วยทำว่ายังรัก
ไม่รู้สิครับมันเข้ามาในหัวผมเมื่อกี้นี้
อืม
ไอ้เชี่ยฝนตกเบสเอาเข้าไปเอาไปให้ตาย
อืมในหนังในละครเนี่ย
ไต้ฝุ่นเข้าเนี่ยไต้
ถ้าฝนตก
อุ้ยน้องยังอยู่ที่ร้านอาหารน่ะ
เขาไม่ได้จัดที่บ้านใช่ปะ
ไม่ใช่ เอาแล้วมึง ซูชิแข็งแล้วมึง
โหลคุณ
ฮัลโหล นี่จำไม่ได้หรือว่า
ที่ทำงานก่อนนะ
ไอ้เชี่ย
วางก่อนเลย ไม่ต้องรอนะ
มึงเขาลืมอ่ะ ลืมไปเลยอ่ะ กูว่าเขานัดกันไว้แล้วเว้ย
ช่วยทำว่ายังรัก
คือถ้าเพลงปล่อยเป็น
หรือไม่ก็แบบ เหมือนแบบเขาอาจจะคิดว่าแบบวันครบรอบก็น่าจะจำได้ไหมอะไรเงี้ย
อ่ะพอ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  อืม
ไม่แต่เขาอยู่ร้านอาหารเว้ยเมื่อกี้ไม่ได้อยู่บ้าน
เพลงมันก็เพราะดีอะนะ มีใครชอบบ้างไหม
ไม่ชอบเลยเหรอ
แต่ผมนะโคตรชอบมันเลย
นั่นดิ อ้าวแล้วคนอื่นไม่มีความคิดเป็นของตัวเองเลยเหรอ
คุณนี่มันสุดยอดจริงๆเลย คนนี้เลยฮะต้องยกความดีความชอบให้กับคนนี้นะ
เอาแล้ว
เป็นกูนะเป็นไต้ฝุ่นนะ มึงแต่งเพลงเนี่ยมึงเอาไปฟังเอง
รีแลกซ์บ้างคุณ
ได้ ครับ
มึงว่าเมาปะ
เฮ้ย
เอ่อ
มา
เข้า
โทษนะครับ
ถึงนี่เลยเหรอ
มาได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใครสั่งอะไรมาหรือเปล่า
ไอ้เชี่ย
เดลิเวอรี่หนึ่ง
ไต้ฝุ่น
ก็คืออ้าวฝนตกไม่ใช่เหรอน้องน้องมาถึงนี่เลยลูก
นี่บอกว่าไม่ชอบดื่มไง
แต่แบบนี้นี่ก็ว่าเกินไปนะ
แปะ
ที่ทำงานผู้ใหญ่เขาเป็นแบบนี้กันเหรอ
เยส วิ
โบโบ
เนี่ยเหรอมาร์ค
เรียกเบสอะเนาะ
เบสเบส
ผมเป็นแฟนเพลงคุณนะ
ดีนะมาไม่บอกว่าอันนี้น้องชายใช่ไหม
ฝุ่นไอ้ฝุ่น ฝุ่น
สักหนึ่ง
นี่คือน้องชายที่บอกมาแล้ว
ใช่ โทษทีนะคุณ ขอโทษนะครับทุกคน ขอโทษครับ
ใช่ไหม
เดี๋ยวมาไอ้ฝุ่น
เบปากหนึ่งอีสัตว์ นี่จะกล้าพูดว่าน้องชาย
ฝุ่น
อืม
อย่างวะ
ฝุ่น ไอ้ฝุ่นฟังพี่ก่อนดีเป็นไร
อย่างวะ
เดินหนีพี่ทำไม
นี่พี่จำไม่ได้เหรอ เพราะวันนี้มันวันครบรอบของเราอะ
พี่ขอโทษอ่ะ
ช่างเถอะ ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นหรอก
นี่
โอ้ย
อย่าประชดได้ไหม
เขาไม่ได้ประชดเขาพูดความจริง ตอนนี้พี่โฟกัสแต่งงานน่ะเขาเข้าใจ เขามันก็แค่เด็กงี่เง่างอแงคนหนึ่งที่ย่ำอยู่กับที่อ่ะ
เชีย
ไม่มีวันเข้าใจโลกวัยทำงานแบบพี่หรอก
เนี่ยคุณ พี่ไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะอย่าคิดแบบนี้ดิ คุยกันดีๆได้ปะ
ก็ตอนที่เราอยากคุยดีๆเขาไม่คุยกับเราวะ
อืม
รักของเรา มันไม่เหมือนเดิมแล้วใช่ไหม
น้องจะพูดประโยคนั้นออกมาปะ
ถ้างั้นนะ พี่ว่า
อย่า
เราห่างกันสักพักดีไหม เผื่ออะไรมันจะดีขึ้น
มึง ใครผิดวะ
ทำไมพี่พูดแบบนี้อ่ะ
ไม่รู้
ไม่เอาอ่ะก็ไม่อยากห่างกับพี่
พี่ก็ไม่อยากห่างนะฝุ่น แต่พี่ไม่อยากเห็นฝุ่นเป็นแบบนี้ไง
ก็มึงทำให้เขาเป็นแบบนี้อะ
ก็พี่ไม่เคยเล่าอะไรให้เขาฟังเลยอ่ะ พี่ไปทำงานพี่เคยเล่าให้เขาฟังบ้างหรือเปล่าล่ะ
เออไม่บอกจะรู้ปะ
นี่ฝุ่น พี่ไปทำงานนะ ใจพี่เล่าอะไร
พี่รู้ตัวไหมว่าพี่เปลี่ยนไปอ่ะ พี่ไม่ยิ้มพี่ไม่หัวเราะเหมือนแต่ก่อนอ่ะ เขาเริ่มไม่แน่ใจแล้ว ว่าพี่ยังรักเขาอยู่หรือเปล่า
ฝุ่นฟังพี่นะ พี่ยังรักเราเหมือนเดิม เข้าใจไหม
งั้นพี่ก็ช่วยถามว่ายังรักกันได้ไหมคะ
พี่ไม่ได้เปลี่ยนไปเลย
อืม
งั้นก็ช่วยทำเหมือนว่ายังรักกันได้ไหม
ขนลุก มาต้องดีดกีตาร์ร้องเพลงละ
อีสัตว์ ใครให้คิว
อ๋อไม่ได้เหรอ
ไม่อยากเลิกกับ
อ่ะเพลงขึ้นเพลงขึ้นเพลง
น้องชาย
คำร่ำลาของเธอไว้
น้องชายเนาะ
น้องชายอ่ะเตง
ยังไม่พร้อมได้ยินคำนั้นเท่าไรไม่พร้อมจะไปอยากรั้งเธอ
อืม
ซึ่งอีประโยคคำว่าแบบช่วยทำว่าเรายังรักกันได้ไหมคือเพียรเป็นคนพูดด้วยนะและคิดด้วยนะว่าแบบ
ไว้ ครั้งสุด
ประโยคนั้นแบบคนพูดจะรู้สึกอะไรอยู่
อืม อยากฟังเพลงต่อเลย อืม
กูแบบ
กุมขมับ
พี่เพียรคะพี่จูบกับน้องชายเหรอคะ
ทำไมใช้คำว่าน้องชายอ่ะ
แต่ปมนั้นมันก็ไม่คลายนะที่บอกมาร์กว่าน้องชายอ่ะแล้วมาร์กก็แบบอันนี้คือน้องชายที่บอกแล้วครับ
อืม แล้วจะงงยังไงไหม เออแล้วก็บอกเขาว่าใช่ด้วยนะ
อันนี้ไม่ได้อ่ะ
เป็นฟี่ฟ้องกัน
อารมณ์เหมือนเป็นเพื่อนนะเหรอ
เออเป็นฟี่ฟ้องกันมา3 ปีแล้ว
<sighs>
เพิ่งเป็นฟี่ฟ้องกันได้3 ปีเอง
เมื่อไหร่จะเลิกเป็นพี่ฟ้องหรอ
โอ้ตาย
ก็คือมันเศร้าไม่ได้หรอกเพราะว่าซีรีส์มินิซีรีส์อะนะมันก็คือมินิซีรีส์จริงๆมันแค่แบบ 20 นาทีกว่าๆ
มันก็ขมวดจบไปเลยเออ
กลายเป็นว่าประโยคว่าช่วยทำให้ยังรักกันได้ไหมอะเป็นประโยคที่ทำให้เหมือนเขาเข้าใจกันปะ
เหมือนแบบจริงๆไม่ใช่ไม่รักยังรักเหมือนเดิมเลยแค่แบบว่าหน้าที่การงานหรือว่าอะไรรอบตัวมันเปลี่ยนไปทำให้พฤติกรรมการแสดงออกมันอาจจะเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยแต่ความรู้สึกก็คือยังรักอยู่เหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นถ้ายังรู้สึกรักกันอยู่ก็
ประมาณนั้น แสดงออกหน่อย
อย่าปล่อยให้แบบว่าแบบคิดไปเองเข้าใจไปเองแล้วแบบระเบิดทีเดียวใดๆก็ตาม
บอกกันหน่อย มันอาจจะไม่ได้ลงเอยสวยแบบในเรื่องนี้
ใช่เพราะชีวิตจริงอ่ะมันมีเวลาให้มึงทะเลาะกันได้อีกเยอะมาก
อย่าพูดว่าห่างกันสักพักได้ไหม
ห่างกันทำไมทำไมไม่เลิกกัน
ใช่พี่หวายบอกไว้แต่ว่าเนี้ยคืออะไรรู้ปะพอเห็นมาร์คในมินิซีรีส์อ่ะมันทำให้ฉันคาดหวังศิลปินท่านอื่นในมินิซีรีส์
เธอรอเพลงคุณอิงนั่นเองค่ะทุกคน
อืม
เพอหรือตั้งใจนั่นเองทำไมฟุกจะต้องเล่นแบบน้ำตาไหลเศร้าอีกแล้ว
ก็บอกแล้วดูชื่อเพลงด้วยค่ะว่ายังไงก็ต้องมีฉากซีนเศร้าก็ดีนะก็ต้นกลางจบ
เร็ว
ภายใน20 นาที
เรารู้สึกว่ามันเหมือนแบบเหมือน MV ยาวอ่ะ
เหมือนเมื่อก่อนที่เขาชอบทำกันเป็นหนังสั้นของเพลงอะไรอย่างเงี้ยปะแบบ short film
แต่นี่ใช้คำว่ามินิซีรีส์เพราะว่ามันมีตอนอื่นไง
หลายเรื่อง
เป็นตอนอื่นของเพลงอื่นเหมือนเอาจริงๆมันก็แปลกใหม่อยู่นะ
อืม มิติใหม่
เหมือนมันขมวดแฟนคลับของสองฝั่งอะมาด้วยกันอะ
อืม
จากแบบนักแสดงด้วยแล้วก็ทั้งแบบเพลงด้วยอย่างเงี้ย
ศิลปิน
คนฟังเพลงก็อาจจะไม่ได้ดูซีรีส์คนดูซีรีส์บางคนก็ไม่ได้ฟังเพลง
อืม ใช่ อย่างฉันอะฟังเพลงมาใช่ไหม แล้วเธอก็ดูซีรีส์ของคู่นี้มา
ใช่
ก็มาเจอกันตรงนี้
กลายเป็นเพื่อนรีแอคขายของแป๊บโปรเจกต์นี้จะเป็นโปรเจกต์ที่ทำให้ฉันได้ฟังเพลงเยอะขึ้น
ทำให้ฉันได้รู้จักนักแสดงเยอะขึ้น
มากขึ้นคู่ที่เบสเคยดูแล้วหรือว่าคู่ที่เบสไม่เคยดูก็ตาม
ใช่
ก็รอติดตามนะคะสำหรับมินิซีรีส์ของ Box Music ที่ทำร่วมกับ Viu นะคะทุกวันพฤหัส 2 ทุ่มทาง
อืม
Viu Application แล้วก็เว็บไซต์ Viu นั่นเองก็มาดูกันว่าเพลงต่อไปจะเป็นเพลงของใครแล้วทำมาจากเพลงอะไรนะคะมันจะมีเรื่องที่แบบสมหวังทุกเรื่องใช่ปะ
ก็รอดูเหมือนกันแหละ <laughs> ดูชื่อโปรเจกต์ด้วย Close Friend โคตรแฟน
โคตรแฟนก็รอติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย
เออ